ครับเอ่อ มีเมนูหนึ่งที่ผมชอบ ขนาดชอบเหมือนกันนะครับพอดีวันนี้ไปปะ วัตถุดิบหลักตัวนี้นะครับ ก็เลย เปียงใจนะครับ อยากจะกินนะครับ เอ่อเขากำลังอู้ถึงนี่ครับผักกูดนะครับผักกูดหลายคน รู้จักอยู่แล้วแหละ แต่บางคนอาจจะอาจจะถ้าบางคนไม่รู้จักนะครับ มันก็คือ ผักตระกูลเฟิร์นอะใบเฟิร์นชนิดหนึ่งอะแต่ว่ามันกินได้นะครับ เอามากะไส้ล่างทำความสะอาดแล้วก็ตัดให้เป็นก้อนนะครับ ล้างให้สะอาดเลยแล้วก็แยกสะเด็ดน้ำไว้ เอ่อเมนูนี่นะครับชื่อว่า ก็ไม่ไหว อุ๊บผักกูดนะน่าจะเป็นอาหารพี่น้องไตใหญ่นะครับ ผมเคยกินครั้งแรกตอนทำงานนะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับ สี่สิบแปด สี่สิบเก้า เนี่ย เอ่อได้กินตัวแรกก็ติดใจนะครับ แต่แต่เราผักกูดเนี่ยกับคนเมืองเนี่ยมันก็อยู่ในวิถีอาหารการกินพื้นบ้านนะครับ มาเมินนะครับบ่ว่าจะเป็นไอ้ อย่างก็ ลวกแกง นะครับยำนะครับหลากหลายนะครับกับกับกินคนเมืองนะแต่ว่าเมนูนี้เนี่ยเป็นเมนูของพี่น้องไตนะครับ ได้กินเตออะไรก็ติดใจเลยแล้วก็ กลายเป็นเมนูที่เวลาถ้าตัวเองกึดกึดกึดตึงหาผักกูดเนี่ย มันก็จะทำให้หวนนึกถึงตอนสมัยที่ได้สอนหนังสืออยู่บนดอยนะครับติปะลูกศิษย์พี่น้องไตพี่น้องปากกยอพี่น้องม่งหลายๆ คนที่สมัยอยู่แม่แจ๊นะครับ ที่ดอยอินทนนท์เนาะแม่แจ่มนะครับ เอ่อมีอย่างพ้องวัตถุดิบนะครับสำคัญเลยก็คือผักกูดนะครับ พริกแกงของมันรอมีอย่างห้องนะครับพริกแกงมันก็จะมีพริกแดงปกติเป็นใจพริกแดงแห้งนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยด้วยความที่ว่าสวนมีพริกแดงสดนัก ผมก็จะใจพริกแดงสดนะครับ หอมบัวหอมเตียม หอมบัวก็คือหอมแดงเนาะหอมเตียมก็คือหอมขาวหรือว่ากระเทียมนะครับ ตีขาดมาได้เลยครับ อันนี้ ถั่วเน่าแคบนะครับ หรือถั่วเน่าแผ่น อันนี้เป็นถั่วเน่าแผ่นเป็นจีมาแล้วสำเร็จขายตามตูบกาดหรือห้านก้าของช้ำในชุมชนนะครับภาคเหนือตอนบนไม่พอแต่ว่าเชียงใหม่เนี่ยปะเลอะนะครับ แต่ถ้าจะกินรับตีรับแลเนี่ยต้องซื้ออันนี้เข้าไปเพราะตีรับแลเขาบ่มีเนาะเขาบ่มีถั่วเน่าแห้งถั่วเน่าแผ่นนะครับ ส่วนโปรตีนนะครับ อ่าเปิ่นใส่เนื้อหมู บางสูตรเปิ่นอาจจะใส่หรือบ่ใส่ก็ได้แล้วแต่ มีนะครับ ติเกยกินน่ะนะครับ มีกินกินแบบบ่ใส่หมูก็มีนะครับ แล้วก็ใส่หมูก็มีนะครับ บางสูตรเป็นพายใส่แถวเอ้ยอย่างก็ เปิ้นใส่แถวกะปินะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะบ่ใส่นะ ผมจะใส่สูตรดั้งเดิมสมัยที่กินอยู่บนดอยนะครับแค่นี้ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันเนาะ แต่วันนี้จะใส่ พริกแห้งหน่อยนะครับ อันดับแรกเลยอ่ะใส่ กระเทียมนะครับหอมเตียมนะ โคกบะล่างเลยนะครับตะเกียจูเอาเนี่ย บุบก่อนนะครับ บุบให้มันแตกๆหน่อยก่อนจะออกแห้งต่ำ อ่าเสร็จปุ๊บใส่พริกครับ ใส่เกียร์เหียน้อย วันนี้ก็เป็นเกียร์ปนเอานะครับแต่แต่แล้วผมชอบเกียร์แกงคือเกียร์เม็ดนะครับ ที่นี่ก็ออกแห้งต่ำเลย ย้ำนะครับ อัน นี่เป็นการ ตำน้ำพริกที่จะเอาทำอุ๊บผักกูดเนี่ยด้วยพริกสดครั้งแรกของผมนะปกติก็จะใจพริกแห้งนะ <laughs> แต่วันนี้ด้วยความที่พริกแดงมันนักเต็มตู้เย็นขนาดเลย ก็จะจูใจนี่ก่อนนะครับใจนี้ฮือฮือมันเสี่ยงไปก่อน มันก็เหมือนกันนะผมว่านะอืมเหมือนบ่เหมือนเดี๋ยว พอมันสุกแล้วก็หูเองอะ <laughs> อย่างที่เราฮู้กันนะครับถั่วเน่าแคบหรือถั่วเน่าแผ่นเนี่ยมันทำมาจากไอ้ ถั่วเหลียงนึ่งแล้วก็ไปมักนะครับ มันโดยเฉพาะถั่วเหลียงเนี่ยเขาก็ฮู้ว่ามันเป็นแหล่งโปรตีนนะครับเนาะตระกูลถั่วหมู่ถั่ว เป็นแหล่งโปรตีน ที่ดีอีกรูปแบบหนึ่งดังนั้น ถือว่าเป็นอาหารภูมิปัญญาแห่งอย่างหนึ่งนะที่ บางทีถ้าบ่มีจิ้น เนื้อสัตว์ใส่อ่ะ ก็มันก็ค่อนข้างที่จะครบหมวดหมู่นะครับ ได้สารอาหารตีหลากหลายเนาะ ถ้ากลัวบ่ บ่งามถูกใจนะครับอ่ะใส่เหี่ยสักหน่อยบ้านนี้กินเผ็ด อ่ะบ่เผ็ดแต่ก็บ่เผ็ดนะครับพริกแห้งนะ พริกแห้งล็อตนี้นี่ย้ายจากเมียงน่านนะครับแกไปเป็นไปเมียงน่านพุ่นแก เอามาฝากอียายคนเก่าตีอยู่รอบแลนะครับแล้วก็อียายก็เอามาฮื้อแหมกำแบ่งมาฮื้อแหมกำ เสร็จปุ๊บ เขาใส่ถั่วเน่าเลยครับ นี่ ไปเดี๋ยวนี้เป็น จีสำเร็จเรียบร้อยนะครับ ดมปุ๊บหอมสวาดนะเขากะบิ มันพลอยนะครับมันพลอยเป็นจีมาแล้วเป็นพิงไฟมาแล้วเปิดเอาไปแอนกับไฟนะครับ เสร็จปุ๊บเขาก็ตำ ตอนนี้ ก่อนที่มันจะดูดความชื้นนะครับ ตำแบบบ่ต้องแหลกก็ได้แล้วแต่นะฮะ เสร็จปุ๊บเขาใส่หอมแดงครับสุดใต้เลย ก่อยนะฮะ หอมแดงนี่น้ำมันนักบึดจะกระเด็นใส่เข้ากันตา ถ้าใครมีเวลา ซอย ทุกวัตถุดิบทุกอย่างที่จะเอาใส่ในโคกน้ำพริกอะ ซอยย่อยๆก่อนก็ได้หนึ่งช่วยประหยัดเวลาการตำให้แหลกง่ายนะครับสอง อัน มันจะได้บ่ต้องดิ้นสะเด็นนะ อ่าเหมาะให้พอดีนะครับ สำหรับผมนะครับ ถือว่า อันพิเศษ ผมเอามาเขี่ยส้มตีล่างแล้วก็ซอยเป็นตินน้อยๆแล้วนะครับ ผมสอกไปกับน้ำพริกเลย เนี่ยได้ผมทำอย่างอี้นะครับแต่แต่แล้ว เปิ่นสามารถที่เอาใส่กำลุ้นนะครับใส่ตอนตีเขาตั้งน้ำมันพัดเนี่ย กำลุ้นก็ได้แต่ว่าผม ว่ามันนวลดีนวลเร็วดีนะครับหมายถึงว่ามันมันมันจะได้อ่อนตัว แล้วก็ผสมปนเปไปกับน้ำพริกแล้วก็เคี่ยงแกงได้ได้เวยดีเขาก็หมกซอกนะครับบะเจว่าต่ำนะเพราะมันความชื้นเริ่มนักนะครับน้ำเริ่มนักแล้วไปเดี๋ยวบึดจะสะเด็นเข้า แกนมาตานะครับหมกซอก อ่ะ พอได้ละ พอละนะครับเสร็จปุ๊บเขาก็เดี๋ยว ตั้งน้ำมันแล้วก็ เอามาพักนะครับพัดเสร็จปุ๊บก็เอาพักเข้า ลง กลนๆเห็นน้อยแล้วก็เอาฝาปิดไว้นะครับนั่นคือวิธีการอุบคำว่าอุบของเปิ่นก็คืออบหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะด้วยความเขาที่เขาเขาเป็นใจคนไต้นะครับแต่ว่าเราออนลูกศิษย์ติดเป็นพี่น้องไต้เนี่ยเปิ่นอธิบายให้ฟังอย่างอี้เราตัวเองเข้าใจว่าอย่างอี้ผิดถูกอย่างไรก็บอกกันได้นะครับครับผมเดี๋ยวดูวิธีการต่อ นะครับอันนี้วันนี้ผมใจเป็นน้ำมันหมูนะครับ บางคนก็ว่าไว้เหมือนอาจจะเหม็นหืนนะครับแต่มันเจอเคียงแกงปุ๊บรับรอง หายหมดความเหม็นหืนอย่างต่างๆนะครับ จากนั้นเราก็ ตั้งเปิดไฟอ่อนก่อนนะสำหรับคนที่อาจจะบอกแกวนนะครับควักเอาน้ำพริกที่เขาต่ำตะเกียบ ลงพัดกับน้ำมันนะฮะ พัดเลยฮะ บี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  หลายคนว่าเอ๊ะ คล้ายๆนะพริกอองก็หา บ่ฮู้เด้อ <laughs> พอกันเอง <coughs> ผมว่าเบสมันก็น่าจะใกล้เคียง บ่บ่หนีกันตัวใดนะ พอพัดตอนนี้นะครับถ้ากินเข้าจอได้นี่ ก็จะเข้าละ นะจากนั้น เราก็เอา โปรตีนนะครับ เนื้อหมูสับเนาะ โอเค ใส่แล้วก็พัด พัดไปพร้อมกับน้ำพริกเลย เนี่ยบ่ยากนะครับเมนูนี่ง่ายๆเลย สังเกตพอมันเริ่มแห้งมันก็ พอมันเริ่มแห้งตอนนี้โอ้โหกลิ่นมาแล้วนะ พอเริ่มแห้งสักหน่อยนะครับเอาน้ำล้างโคกตะเกียครับโคกที่เขาตำเนี่ยใส่น้ำเปล่า ลงไปล้างโคกแล้วก็ใส่ลงพัดเลยฮะ โอ้ตอนนี้กินนะครับ หมกทำหมูซุปเขาจิ้มได้นะครับ จางเกลือใส่เกลือไปทำหน่อยโอเค เกลือนะปัจจัยผงชูรสอันนี้เกลือนะฮะผงชูรสนี้ไม่ได้ใส่นะเนี่ย
เมื่อ เดือดเสร็จปุ๊บ เขาก็เอาผักกูดนะครับใส่ลงไปเลย ผักกูดครั้งนี้นี่ยอดอ้วนดีแต่ว่าที่ว่าดำๆนี่มันใจเน่านะ เก็บใส่ตู้เย็นมาเหมือนหลายวันนะฮะ ม่านมาได้มันใจว่าเน่านะมันม่านมาได้ เหมือนจะแห้งนะครับแต่ว่า บ่ต้องกลัวนะเพราะว่าในผักกูดนะครับ มันมีน้ำนักเดี๋ยวสักกำเขาปิดฝาตอนนี้เขาก้นก่อนนะ สักกำเขาปิดฝานะครับ เขาอบหรืออบหรืออุบมันไว้เนี่ย เดี๋ยวสักกำน้ำมันจะออกมาเอง อ่ะนะฮะ พอได้ตีแล้วปุ๊บ เอาฝามาประกบหม้อขังหรือกระทะหรือหม้อเขาเลยฮะ
ก็ควบควบควบไว้นะครับหรืออุ๊บหรืออบมันไว้เนี่ยประมาณสักอืม สิบถึงสิบห้านาทีแล้วแต่คือมั่นใจว่าซุกแต่ๆนะฮะเขาก็อุบไว้อะนะครับอาจจะเปิดทุกๆห้านาทีอ่าห้านาทีนะครับเปิดฝา แล้วก็ก้นเห็นสักน้อยจ่วยมันนะครับแล้วก็อุบเอาฝาปิดไว้อย่างเก่าแหมนะครับก็ทำอย่างเงี้ยครับจนครบประมาณสิบถึงสิบห้านาทีแล้วแต่ระดับความแห้งของไฟแล้วก็ปริมาณของอาหารที่ใส่แหมกำหนึ่งนะครับ เดี๋ยวสักกำเซตหรือใกล้เซตหามาป้ากันนะครับ เอานะครับเราจะลองเปิดฝาอยู่เอ่อดูมันนะครับระหว่างผ่านไปประมาณสักห้านาทีนะครับเพื่อช่วยมันเนาะสุกประสุกได้เดี๋ยวมาดูนะครับหนึ่งสองสามโอ้กำลังงามนะฮะก็น้ำมันเริ่มมาแล้วนะครับเขาก็พัดเอาตั้งหลุมปีนขึ้นตั้งบนเอาตั้งบนลงตั้งหลุมอย่างก็ว่าไปนะครับอ่าช่วยมันเหี่ยน้อยอ่ะจากนั้นเขาก็อุ๊บมันต่อนะครับหรือว่าอบมันต่อนะแหมซักมั่นใจว่าซุกอ่ะนะแหมซักห้าถึงสิบนาทีอย่างที่บอกครับถ้าอู้ถึงผักกูดนะครับบางคนก็ชอบกินเป็นผักสดนะครับต่อที่เขาหันกันนะครับเนาะถามว่าเจ้าลับแลเก็บผักกูดมาเป็นผักกับผักสดเนี่ยมีก่อมีนะครับดังนั้นเพื่อความปลอดภัยนะครับก็อยากจะให้เวลาเอามาประกอบอาหารหรือมาเนี่ยกำกินเนี่ยก็ให้สุกนะครับให้สุกที่สุดดีกว่าเพื่อความปลอดภัยนะฮะอืมเป๊ะครับมันเป็นเสกอย่างเวทมนต์แต่แตะหวงเนี่ยนี่เรียบร้อยครับอุ๊บผักกูดสไตล์ผมนะต้นตำรับอาจจะดีหรือนี่นะ <laughs>